พลพรรค นักปรุง
สวัสดีครับพลพรรคนักปรุงครับ ความสุขของคนปรุงอาหารก็คือการได้เห็นรอยยิ้มของผู้ที่ทานอาหารของเรานั่นเองครับ และแน่นอนครับสิ่งที่สามารถนำรอยยิ้มมาได้เสมอ ก็คือของหวานหลังอาหารนั่นเองครับพลชอบทำของหวานครับ เพราะว่าสำหรับนักชิมไม่ว่าท้องจะอิ่มแค่ไหน ก็ยังต้องมีที่ว่างสำหรับของหวานเสมอครับ และวันนี้เราจะมาทำของหวาน ซึ่งนอกจากมีรสชาติอร่อยแล้ว ยังมีหน้าตาสวยงามอีกด้วยครับ เมนูของหวานๆของเราจะหวานแค่ไหน พร้อมแล้วเข้าครัวกันเลยดีกว่าครับ ของหวานๆเมนูแรกของเรา เราจะทำคุกกี้ช็อกโกแลตสไตล์เม็กซิกัน ซึ่งเป็นคุกกี้ช็อกโกแลตรสเผ็ดครับ ส่วนประกอบหลักเลยในเมนูนี้นะครับ นั่นก็คือตัวผงโกโก้นั่นเอง ซึ่งวันนี้พลใช้เป็นผงโกโก้สีเข้ม เนื่องจากว่าจะยิ่งทำให้ตัวคุกกี้ของเราเนี่ยมีสีสันที่สวยนะครับเอาแล้วล่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำตัวคุกกี้ของเรากันเลยดีกว่า ซึ่งก่อนอื่นเราต้องเตรียมความพร้อมครับพลเปิดเตาอบไว้ที่ สองร้อย องศาเซลเซียสครับ หลังจากนั้นก็เตรียมถาดอบ แล้วก็รองกระดาษไขหรือจะแผ่นซิลิโคนก็ได้ เตรียมไว้สองถาดเลยครับ ชั่งแป้งสาลีอเนกประสงค์ให้ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบห้ากรัม แล้วก็ใส่ผงโกโก้ลงไป ยี่สิบห้า กรัม cream of tartar หนึ่งช้อนชา เบกกิ้งโซดาอีกครึ่งช้อนชา แล้วก็เกลือเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาครับ ร่อนทุกอย่างให้เข้ากันดี สำหรับคุกกี้สูตรนี้นะครับ เพื่อประสิทธิภาพที่ดีพลเลือกที่จะใช้เครื่องมิกเซอร์ครับ โดยเราจะใส่เนยลงไปนะครับ ซึ่งเนยตัวนี้เป็นเนยที่เราเอามาพักที่อุณหภูมิห้องให้นุ่มดีแล้ว แล้วก็ชั่งน้ำตาลอีก หนึ่งร้อยหกสิบห้ากรัมครับ ใช้หัวตีใบไม้ตีให้เนยกับน้ำตาลเข้ากันดีครับ หลังจากนั้นเราก็ตอกไข่ใส่ลงไปหนึ่งฟองครับ พอส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว ก็หยุดเดินเครื่อง แล้วก็ใส่ส่วนประกอบของแห้งที่เราพักไว้ตามลงไปให้หมดเลย ตีช้าๆ ให้ส่วนผสมเข้ากันดีก็ใช้ได้แล้วครับ ส่วนประกอบที่เราได้นะฮะ ก็จะมีลักษณะเนี้ยครับ เหนียวๆประมาณนี้ครับอ่ะ บอกไว้แล้วว่าคุกกี้สูตรนี้เป็นคุกกี้ช็อกโกแลตรสเผ็ดนะครับ จะเผ็ดได้ยังไง น้ำตาล สามสิบ กรัมครับ ผงซินนามอนป่น เราใช้เยอะนิดหนึ่งครับ ประมาณ หนึ่งช้อนชา ความเผ็ดของเราได้มาจากพริกป่นครับ เราใช้พริกป่นทั้งหมด ครึ่งช้อนชาครับ ผมผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีนะครับ หลังจากนั้นเราก็ใช้สกู๊ปไอติมนะฮะแล้วตักตัวโดคุกกี้ขึ้นมาลักษณะนี้นะครับแล้วก็ใส่ลงไปบนน้ำตาลครับ กลิ้งให้น้ำตาลเคลือบดีครับ แล้วก็วางลงบนถาดแบบนี้ครับ อย่าวางคุกกี้ติดกันมากเกินไปนะครับเพราะว่าคุกกี้สูตรนี้เวลาที่เราเข้าเตาอบแล้วเขาจะแผ่ออกค่อนข้างเยอะครับ เตาอบของผมพร้อมแล้วนะครับผมใช้โปรแกรมที่เป็นพัดลมนะฮะดังนั้นผมจะใส่เข้าไปอบสองถาดพร้อมๆกันเลยครับ คุกกี้ตัวนี้ใช้เวลาอบไม่นานครับแค่สิบนาทีก็เรียบร้อยแล้วครับ อืม ตามที่บอกนะครับว่าคุกกี้สูตรนี้เขาจะแผ่ตัวค่อนข้างเยอะทิ้งคุกกี้ให้อยู่บนถาดอบนะครับจนคุกกี้เย็นลงที่อุณหภูมิห้องและถาดก็เย็นดีแล้วคุกกี้ก็พร้อมรับประทานได้แล้วครับอ่าละครับ คุกกี้สูตรนี้นะฮะ ต้องบอกว่าอร่อยมากทีเดียวครับและที่สำคัญคุณผู้ชมสามารถทำคุกกี้สูตรนี้ไว้ก่อนได้ล่วงหน้าเพราะสามารถเก็บในกล่องสูญญากาศโดยไม่ต้องแช่เย็นได้ถึงเจ็ดวันเลยนะครับรับประทานกับนมเข้ากันได้ดีทีเดียวครับและนี่ก็คือของหวานๆสูตรแรกที่ผมนำมาฝากคุกกี้ช็อกโกแลตรสเผ็ดครับ เอาละครับมาทำเค้กกันบ้างดีกว่าตอนนี้ผมก็กรุกระดาษไขในพิมพ์ของผมเรียบร้อยแล้วทั้งด้านล่างและก็ด้านบนนะครับพิมพ์ตัวที่ผมใช้เนี่ยจะเป็นลักษณะที่เขาเรียกว่า spring form จะเป็นลักษณะเหมือนเข็มขัดเป็นสปริงนะครับที่ว่าเวลาเราแกะเราก็แค่ดึงออกเขาก็คลายตัวแล้วนะครับเค้กตัวที่เราจะทำเนี่ยนะครับเรียกว่าเค้ก upside down upside down ก็คือการที่ว่าส่วนที่อยู่ด้านล่างจะกลับขึ้นมาเป็นหน้านะครับโดยทั่วไปเนี่ยเวลาที่เขาทำกันเขาก็จะทำด้านล่างเนี่ยครับเป็นหน้าผลไม้ต่างๆอย่างที่นิยมแล้วเราเห็นบ่อยๆก็จะเป็นสับปะรดนะครับแต่วันนี้เราจะมาทำราสเบอร์รี่ upside down cake นั่นเองเราเลือกราสเบอร์รี่ที่เป็นราสเบอร์รี่แช่แข็งแต่ก่อนที่เราจะใช้เราต้องเอามา defrost ก่อนนะครับ defrost ง่ายๆโดยการทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้องเนี่ยนะครับโดยผมใส่ไว้ในตะแกรงแล้วก็เนี่ยครับกรองให้น้ำที่ละลายออกมาอยู่ข้างล่างนะครับเพื่อที่ว่าเวลาเราไปอบแล้วน้ำจะได้ไม่เยอะเกินไปนะครับตอนนี้ราสเบอร์รี่ของผมอยู่ที่อุณหภูมิห้องแล้วเดี๋ยวผมก็จะค่อยๆจัดเรียงราสเบอร์รี่ลงไปในตัวพิมพ์สลับกับน้ำตาลส่วนแรกซึ่งมีน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบกรัมนะครับจะค่อยๆเทลงไปสลับกับการเรียงราสเบอร์รี่เพื่อให้น้ำตาลกระจายทั่วๆตัวราสเบอร์รี่ดีครับ หลังจากที่จัดเรียงเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะวางตัวเค้กลงบนถาดอบก่อนนะครับซึ่งเราจะลองด้วยฟอยล์เล็กน้อยนะครับ เนื่องจากการตีเค้กสูตรนี้ใช้เวลาแค่ไม่นานเลยครับ ผมก็เลยต้องเตรียมเตาอบไว้ก่อนครับ เราใช้อุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาครับ เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ เราจะมาร่อนของแห้งกันก่อน ซึ่งก็ประกอบไปด้วยแป้งสาลีอเนกประสงค์ครับ หลังจากนั้นเราก็ต้องใส่ผงฟู แล้วก็ต้องเบกกิ้งโซดาด้วยครับสำหรับสูตรนี้ ร่อนทุกอย่างให้เข้ากันดี แล้วผมก็จะใส่อัลมอนด์ป่นหรือว่า almond meal ลงไปด้วยครับ ใช้ตะกร้อมือคนเบาๆให้ทุกอย่างกระจายและก็เข้ากันดีครับ ในส่วนต่อไป เราใช้เครื่องทำงานก็ได้นะครับ จะเป็นการตีเนยกับน้ำตาลให้เท่ากัน ผมใส่เนยที่นุ่มดีแล้วลงไปในโถผสมครับ เศษเนยเลยที่ยังติดอยู่ เราสามารถปาดลงไปที่หัวตีใบไม้ได้เลยนะครับ ซึ่งจะเป็นหัวตีที่เราใช้ในการผสมเค้กสูตรนี้ครับหลังจากนั้นก็ใส่น้ำตาลอีกส่วนหนึ่งลงไป ซึ่งมีน้ำหนักทั้งหมด สองร้อยเจ็ดสิบ กรัมครับ แล้วก็เปิดเครื่องผสมเนยกับน้ำตาลของเราให้เข้ากันดีได้เลยครับ นอกจากเนยและน้ำตาลนะครับ สูตรนี้เนี่ยเราจะต้องใช้ไข่ไก่ แล้วก็ buttermilk ด้วยครับ เราสามารถทำ buttermilk ง่ายๆฮะ โดยการใช้นมเนี่ยนะครับ แล้วเราก็หยอดน้ำส้มสายชูลงไปเล็กน้อยครับ เวลาที่น้ำส้มสายชูผสมกับนม เขาก็จะเกิดเป็น curd นะฮะ หรือเป็นลิ่มๆ ก็จะออกมาในสภาพเดียวกับ buttermilk ครับ เพื่อความสะดวกผมจะตอกไข่ไก่ใส่ชามไว้ก่อนครับ หลังจากนั้นนะครับ เมื่อเนยกับน้ำตาลเข้ากันดีแล้ว เราก็ค่อยๆใส่ไข่ลงไปทีละฟองครับ และก่อนที่จะใส่ไข่ฟองที่สองลงไปนะครับ เราต้องคอยให้ฟองแรกเข้ากับส่วนประกอบของเนยและน้ำตาลดีก่อนครับ สำหรับฟองที่สามนะครับ ผมจะหยุดเครื่องนิดนึง แล้วก็ปาดส่วนประกอบที่ติดตามข้างโถออกมาเล็กน้อยครับ หลังจากนั้นก็ค่อยเดินเครื่องใหม่ แล้วก็ใส่ไข่ฟองที่สามลงไป ตีให้ทุกอย่างเข้ากันดีครับ เนื่องจากว่าหน้าเค้ก upside down ของเราเป็นผลไม้ราสเบอร์รี่นะครับ วันนี้ก็เลยจะขอเลือกเป็นกลิ่นของราสเบอร์รี่นะครับ เราเลือกใช้กลิ่นที่มีคุณภาพนะครับ เพราะว่ากลิ่นที่มีคุณภาพเนี่ยจะมีความหอม และก็มีรสชาติที่ดีกว่า ใช้แค่เล็กน้อยก็ทำให้เนื้อเค้กของเรามีความหอมแล้วครับ หลังจากที่ส่วนประกอบของเราเข้ากันดีและมีสีอ่อนลงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะค่อยๆใส่ส่วนประกอบของแป้งและก็ buttermilk ที่เราพักไว้ลงไปครับ ผมเริ่มต้นจากการใส่แป้งลงไปก่อนครับ หลังจากที่แป้งเข้ากับส่วนประกอบดีแล้วก็ตามด้วย buttermilk ครึ่งหนึ่ง แล้วก็ตามด้วยแป้ง buttermilk อีกครึ่งหนึ่งที่เหลือ แล้วก็จบสุดท้ายด้วยแป้งส่วนที่เหลือครับ ใส่ส่วนประกอบของตัวเค้กนะครับลงไปบนราสเบอร์รี่ที่เราได้เตรียมไว้ครับหลังจากนั้นเราก็ใช้ช้อนปาดหน้าเล็กน้อยครับก่อนที่จะนำเข้าอบที่หนึ่งร้อยแปดสิบองศาเป็นเวลาสี่สิบห้านาทีครับสี่สิบห้านาทีแรกเนี่ยนะครับเค้กของเรายังไม่สุกดีแต่เราจะต้องนำออกมาแล้วก็คลุมหน้าด้วยฟลอยด์เพื่อไม่ให้สีของเค้กเนี่ยคล้ำเกินไปแล้วก็นำกลับเข้าอบอีกสี่สิบห้านาทีจนสุกดีครับ เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ เราจะต้องพักให้เค้กของเราเย็นลงแต่ก่อนที่เราจะคว่ำลงบนจานเค้กสวยๆนะครับเราจะต้องพักเขาให้เย็นลงสักประมาณครึ่งชั่วโมงก็ได้แล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับหน้าตาสวยงามราสเบอร์รี่ของเราก็จะ upside down นั่นก็คือกลับขึ้นมาอยู่บนด้านบนนะครับสามารถรับประทานกับไอศครีมวิปครีมหรือจะโรยไอซิ่งเล็กน้อยก่อนรับประทานก็เข้ากันดีนะครับและนี่ก็คืออีกหนึ่งของหวานๆที่พลนำมาฝากกับราสเบอร์รี่อัพไซด์ดาวน์เค้กครับ Gold Sister จริงๆแล้วมีความหมายตามตัวอักษรแปลว่าคุกกี้นะครับแต่ Gold Sister ไม่ใช่คุกกี้ครับเป็นโดนัทสไตล์แอฟริกันนะครับลักษณะของโดนัทเนี่ยจะมี ลักษณะรูปร่างคล้ายกับเปียผมนะครับแล้วเวลาที่เขาทอดเสร็จเขาจะนำไปชุบในน้ำเชื่อมข้นๆนะครับที่มีรสชาติคล้ายกับน้ำผึ้งนะครับซึ่งก่อนอื่นพลขอเริ่มจากการทำน้ำเชื่อมก่อนแล้วกันเพราะว่าน้ำเชื่อมตัวนี้เราจะต้องนำไปพักให้เย็นก่อนครับในการทำน้ำเชื่อมนะครับผมใช้หม้อขนาดใบเล็กๆย่อมๆประมาณนี้ครับพอแล้วครับหลังจากนั้นเราก็ใช้น้ำตาลครับ ประมาณหกร้อยกรัมหรือว่าครึ่งกิโลกว่าๆหั่นขิงนะครับให้เป็นแว่นลงไปสักประมาณ ห้าถึงหก แว่นแล้วก็ตามด้วยก้านอบเชยหนึ่งก้านเพื่อเพิ่มความหอมคั้นน้ำมะนาวลงไปเล็กน้อยก็พอแล้วครับแล้วก็ใส่น้ำลงไป พร้อมที่จะนำไปตั้งไฟแล้วครับ พอน้ำเริ่มเดือดก็คนให้น้ำตาลละลายเข้ากันดีนะครับ หลังจากที่น้ำเชื่อมของเราใสดีแล้วนะครับผมก็จะเคี่ยวต่อประมาณ ห้าถึงแปด นาทีนะครับ แล้วก็นำน้ำเชื่อมของเรานะครับ พักให้เย็นดีหลังจากที่เย็นดีแล้วนะครับก็นำไปแช่เย็นให้เย็นจัดเลยครับ มาทำตัวแป้งโดนัทนะฮะ แป้งสาลีอเนกประสงค์นะครับมีเกลือประมาณสักหนึ่งหยิบมือนะฮะผงฟูครับ แล้วผมก็เพิ่มกลิ่นหอมด้วยลูกจันทร์ป่นนะครับ ร่อนทุกอย่างให้เข้ากันดีครับ ส่วนของเหลวนะครับผมก็จะมีนมแล้วก็มีไข่ รวมกันเอาไว้ได้เลยครับที่เหลือก็จะเป็นเนยซึ่งเนยเนี่ยเราต้องใช้เนยเย็นใช้ทั้งหมดประมาณเจ็ดสิบห้ากรัมเราตัดให้เขาเป็นเต๋าๆก่อนนะครับหลังจากนั้น ใส่แป้งลงไปใส่เนยลงไป ให้เครื่องสับแป้งกับเนยให้พอเข้ากันดีนะครับ หลังจากนั้นเราก็ค่อยๆหยอดของเหลวลงไปแล้วก็เดินเครื่องต่อ นวดให้แป้งเข้ากันดี โดเนียนดีแล้วแล้วก็ติดกันเป็นก้อนนะครับ เดี๋ยวผมจะนำไปแช่เย็นนิดนึงเราก็ห่อด้วยฟิล์มพลาสติกบางๆนะครับแช่เย็นประมาณสามสิบนาทีครับให้ตัวแป้งเนี่ยทำงานง่ายขึ้นแล้วเราก็มาแบ่งเป็นชิ้นเล็กๆถักเป็นเปียครับ แป้งของพลเย็นขึ้นแล้วนะฮะเราจะแบ่งเป็นสิบสองชิ้นนะครับ เราแบ่งตัวแป้งเป็นสามส่วนก่อนครับ แล้วเราก็นำด้านนอก สลับเข้าด้านใน เราก็ได้เปียออกมานะครับสิบสองเปียด้วยกันและแน่นอนครับสำหรับการทอดโดนัทนะฮะผมใช้น้ำมันรำข้าวเพราะหลายๆคนเวลาที่ทานโดนัทก็จะห่วงใยเรื่องสุขภาพนะครับเรื่องว่าเวลาที่เราทานโดนัทแล้วเนี่ย เราจะต้องเจอกับพวกกรดไขมันทรานนะครับเพราะฉะนั้นการทำโดนัททานเองที่บ้าน เป็นเรื่องที่จะทำให้เราหลีกเลี่ยงได้นะครับเพราะว่าเราสามารถใช้น้ำมันดีๆได้อย่างที่พลใช้พลใช้น้ำมันรำข้าวครับทนความร้อนได้สูงเหมาะกับการทอดและแน่นอนก็ยังอุดมไปด้วยวิตามินและก็สารอาหารจากธรรมชาติด้วยครับน้ำมันของเราได้ที่แล้วอย่าลืมนะครับว่าเราจะต้องเอาน้ำเชื่อมออกมาจากตู้เย็นด้วยครับ แล้วเราก็ใส่ลงไปที่น้ำเชื่อมเย็นๆเลยครับ พลิกไปมานะครับให้น้ำเชื่อมเคลือบตรงผิวโดนัทดีครับ โดนัทเปียนะครับเวลาที่เสิร์ฟหรือรับประทานไม่จำเป็นต้องร้อนนะครับเรียกว่าอุณหภูมิห้องได้เลยหรือจะเย็นๆก็ได้นะครับและด้วยความหวานของน้ำเชื่อมที่เคลือบอยู่บนตัวโดนัทเนี่ยครับจะเข้ากันได้ดีเลยฮะเวลาที่เรารับประทานกับชาหรือกาแฟและนี่ก็คืออีกหนึ่งของหวานๆพิเศษพิเศษที่พลนำมาฝากโดนัทเปียครับ ของหวานๆเมนูสุดท้ายในวันนี้นะครับเกิดจากแรงบันดาลใจที่คนใกล้ตัวครับน้องผู้ช่วย เรื่องอาหารนะครับบอกมาว่าอยากให้ทำเมนูที่มีกลิ่นอายของความเป็น banana banoffee นะครับพลก็เลยมีไอเดียขึ้นมาว่าเรามาทำพายกล้วยคาราเมลเสิร์ฟกับไอศครีมดีกว่านะครับโดยพายตัวนี้พลจะใช้แป้ง puff pastry แต่จะอบในอาการที่แตกต่างจากที่คุณคุ้นเคยจะอบแบบไหนเดี๋ยวมาดูกันนะครับเดี๋ยวเรามาทำตัวคัสตาร์ดรสคาราเมลกันก่อนดีกว่านะครับดังนั้นผมจะใส่น้ำตาลทั้งหมดนะครับลงในหม้อครับแล้วก็ตั้งไฟ สำหรับตัวไข่แดงนะครับเราจะใส่แป้งลงไปครับ ผมใส่แป้งข้าวโพดลงไปก่อนพอตีแป้งข้าวโพดกับไข่เข้ากันดีแล้วถึงใส่แป้งอเนกประสงค์ตามลงไปครับ ส่วนประกอบออกมาจะหนานิดนึงนะฮะจะแน่นๆอย่างนี้ไม่ต้องกลัวนะครับใช้ได้ครับแล้วเราก็พักเขาไว้ก่อนครับกลับมาดูที่น้ำตาลของเรา ผมจะไม่เอาช้อนลงไปคนนะครับแต่จะใช้การเนี่ยครับเอียงหม้อไปมานะฮะให้น้ำตาลทั้งหมดเนี่ย ละลายดีครับ ตอนนี้สีคาราเมลของผมอยู่ระดับสีกลางๆนะครับเดี๋ยวผมจะเอาให้เข้มขึ้นมาอีกเล็กน้อยนะครับพอเข้มขึ้นในสีที่เราต้องการแล้วก็ให้ใส่วิปครีมลงไปทันทีเพื่อหยุดความร้อนของคาราเมลไม่ให้ไหม้ครับตอนนี้เราได้คาราเมลที่สีเข้มแล้วนะครับระวังนะครับ ใส่ลงไปแล้วก็เขย่าครับ หลังจากนั้นนะครับเราปิดไฟก่อนฮะแล้วก็พักคาราเมลให้เย็นลงสักประมาณหนึ่งนาทีครับ พอคาราเมลเย็นตัวลงดีแล้วนะครับ เราค่อยๆใส่นมลงไปครับ คนให้นมแล้วก็คาราเมลเข้ากันดีนะครับ ก่อนที่จะใส่นมที่เหลือลงไปครับ ในตอนนี้นะครับผมก็จะมีนมรสคาราเมลแล้วนะครับผมก็จะเอานมรสคาราเมลเนี่ยครับมาผสมกับส่วนประกอบของไข่ไก่ที่เมื่อกี้เราทำไว้ครับ คนให้ส่วนประกอบเข้ากันดีนะครับแล้วผมก็จะเทกลับใส่หม้อครับเปิดไฟ แล้วก็ตีส่วนประกอบของคัสตาร์ดครับให้ข้นขึ้นครับ พอคัสตาร์ดของเราเดือดแล้วนะครับ ก็คนต่ออีกสักประมาณสามสิบวินาทีครับให้แป้งที่อยู่ในคัสตาร์ดสุกดีครับ ใช้ได้แล้วครับเราถ่ายมาใส่อีกภาชนะหนึ่งนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้คัสตาร์ดที่อยู่ตรงก้นหม้อไหม้ครับระหว่างนี้เดี๋ยวเราเอาพลาสติกปิดไว้ที่ผิวหน้าแล้วก็พักให้เขาเย็นลงเดี๋ยวเรามาทำตัวแป้งพายที่ใช้ puff pastry กันดีกว่าครับเดี๋ยวเราจะมาทำแป้งตัวนี้ครับให้เป็นฐานของพายที่ผมจะทำในวันนี้นะครับนวลแป้งเล็กน้อยนะครับ เรารีดให้เป็นแผ่นสี่เหลี่ยมนะครับ หลังจากนั้นสิ่งที่ผมจะทำก็คือเราจะโรยน้ำตาลครับแป้งพายของเราจะได้มีรสชาติหวานอยู่ด้านในด้วยนะครับโรยให้ทั่วๆนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะม้วนเขานะครับ ตอนนี้แป้งของเราเนี่ยนะฮะโดนตัดให้สวนทางแล้วครับ เราก็จะกดเขาลงไปอย่างนี้เลยครับ แล้วก็รีดครับ เอาละตัวคัสตาร์ดเราก็เย็นลงแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราก็จะเอาตัวทอฟฟี่คัสตาร์ดเนี่ยครับทาลงบนแป้ง เสร็จแล้วนะครับ คุณซอยกล้วยหอมบางๆนะครับ จัดเรียงลงไปครับ ก่อนที่เราเข้าอบนะครับโรยด้วยไอซิ่งเยอะๆครับ เพราะว่าเมื่อไอซิ่งละลายนะครับเขาก็จะกลายเป็นคาราเมล บางๆที่ด้านหน้าด้วยเช่นกัน เข้าอบเป็นเวลา ยี่สิบ นาทีนะครับ ว้าว เบิร์นๆหน่อยนะครับ กำลังน่าทานเชียวผมแนะนำว่าพายกล้วยคาราเมลของเราจะอร่อยขึ้นถ้าเผื่อเรารับประทานกับไอศครีมนะครับ และนี่ก็คืออีกหนึ่งของของหวานๆนะครับที่ผมนำมาฝากกับท่านผู้ชมพายกล้วยคาราเมลกับไอศครีมครับ
สำหรับสูตรอาหารในวันนี้สามารถเข้าไปรับชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท PHOLFOODMAFIA ดอท คอม ครับ
เอาละครับหวานกันให้ฉ่ำใจเลยนะครับเพราะพลจะบอกว่าขนมที่อยู่ข้างหน้าพลจะเป็นเมนูที่เราจะมาทำกันในรายการในวันพรุ่งนี้ครับพลาดไม่ได้อย่างแน่นอนครับวันนี้เวลาหมดแล้วครับสวัสดีครับ